ขั้นตอนการตรวจสอบข้อมูลกลุ่มของสมาชิก ผ่านระบบข้อมูลกลุ่มสมาชิก
ขั้นตอนที่ หนึ่ง สมาชิกสแกน คิว อาร์ Code เพื่อเข้าสู่ระบบข้อมูลกลุ่มสมาชิก ขั้นตอนที่ สอง กรอกเลขที่สมาชิกของสมาชิกจำนวน แปด หลัก เช่นเลขที่สมาชิก
หนึ่งสองสามสี่ห้า
ให้กรอกเลขที่สมาชิก
ศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่งสองสามสี่ห้า
และหมายเลขบัตรประชาชน สิบสาม หลัก จากนั้นกดปุ่มค้นหาข้อมูล ขั้นตอนที่ สาม ระบบจะแสดงข้อมูลชื่อนามสกุลสมาชิก เลขสมาชิก กลุ่มสมาชิก และชื่อนามสกุลผู้แทนสมาชิกของกลุ่ม